สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพ้อพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเช้าเช้าเวลากาแฟมานั่งเว้าแวะแวะกับพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยละค่ะพี่น้องค่ะหนีไม่พ้นสี่กอค่ะพี่น้องเนาะ ตามที่ขึ้นหัวข้อล่ะค่ะพี่น้องค่ะกร่างได้อีกเปรียบคุณพุทธคราวนี้คุณพุทธอีกอีกครั้งค่ะพี่น้องค่ะเปรียบคุณพุทธเป็นหมาโดนตอกกลับคนละสายพันธุ์แชทแกล้งหลุดนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือที่มาที่ไปเมื่อคืนมาดามหน่อยอ่าได้นั่งดูข่าว <coughs> ทางช่องอมรินทร์ทีวีของคุณพุทธแล้วก็อ่าอ่าอดไม่ได้ที่จะหยิบยกมาพูดคุยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าคุณพุทธตอกกลับเนี่ยถือว่าอ่าสะใจเหมือนกันค่ะพี่น้องค่ะกร่างได้อีกพระเอกของเรานั่นแหละค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็มีปัญหาเรื่องนักคงนักข่าวอยู่แล้วตามที่เราเป็นข่าวกันนะคะพี่น้องค่ะก็คิดว่าเรื่องพวกนี้การพูดกระแนะกระแหนการที่พูดเหมือนกับว่าไม่ลงเอยกันไม่ถูกใจกันประมาณนั้นมันก็น่าจะจบกรณีของอ่านักข่าวผู้สื่อข่าวกับทางมิสเตอร์ทรายพลนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือ เราคิดว่ามันจะจบแต่มันก็คือไม่จบนะคะพี่น้องค่ะและคราวนี้มันมีการปล่อยแชทหลุดอย่างนี้แล้วกันแกล้งหลุดอย่างนี้แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะมีการพูดคุยกันระหว่างผู้หญิงคนหนึ่งมาลงมาลามนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็มิสเตอร์ทรายพลนี่แหละค่ะมีการพูดกันแล้วก็มีการเหมือนกับแชทหลุดออกมาทางอมรินทร์ทีวีเขาก็ออกมา เสนอให้ฟังมาได้ยินไว้ฟังกันทุกคนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าเมื่อคืนมีใครติดตามข่าวอยู่นะคะพี่น้องแล้วคราวนี้มาดามหน่อยหยิบยกมาตรงนี้ว่ามีการเปรียบค่ะในคลิปนั้นก็บอกว่ามีการเปรียบบอกว่า คุณวินเนอร์ของเขานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะก็คือมิสเตอร์ทรายพลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะลุงวินเนอร์แล้วก็ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาลามมาลามนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือเป็นการพูดกันแล้วเป็นการปล่อยเหมือนกับแชทหลุดออกมาแล้วก็พูดพาดพิงถึงคุณพุทธอย่างที่ว่าก็คือบอกว่าคุณพุทธเนี่ยเออปล่อยเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ก็เป็นหมาพุดเดิ้ลประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะเป็นหมาพุดเดิ้ลก่อนหน้านั้นก็มีการบอกว่าหาอาหารให้หมาอ่าดงมัดแดกประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องเนาะแล้วคราวนี้ก็คือเมื่อคืนมีข่าวออกมาบอกว่ามีการตอกย้ำอีกทีหนึ่งก็ยังไม่จบนะคะพี่น้องคะคับแค้นใจอะไรยังไงอยู่ยังเหลืออยู่ประมาณนะตามที่เราดูข่าวนะคะพี่น้องคะแล้วก็เปรียบคุณพูดบอกว่าอาจจะเป็นคุณพูดหรือเปล่าเราก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะพี่น้องคะแต่ก็พูดถึง ช่องข่าวช่องนักข่าวอะไรยังไงเพราะอีอีอีมาลามนี่ก็จะประมาณว่าพูดเหมือนกับว่ายุแย่มาให้ฝ่ายนั้นเป็นคนพูดออกมาแล้วก็ทำทีเป็นปล่อยแชทแกล้งแชทหลุดประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะในเนื้อหาก็เป็นประมาณว่าเปรียบนักข่าวเปรียบคนนี้ พุดเดิ้ลพุดเดิ้ลเป็นพุดเดิ้ลเป็นหมาอีกสายพันธุ์ล่ะค่ะพี่น้องขาคุณพุทธก็เลยบอกว่ากับการที่เปรียบว่าอาจจะเป็นผมหรือเปล่าไม่รู้ถ้าเปรียบสมมติว่าเป็นผมจริงอะนะถ้าพูดถึงเพราะว่าการที่พูดเปรยๆขึ้นมาเนี่ยบางทีเราก็ตีความหมายได้หลายแบบหลายทางเหมือนกันถ้าเปรียบว่าผมเป็นผมไม่ใช่พุดเดิ้ลหรอกค่ะเปลี่ยนใหม่ก็คือให้ฉายาผมใหม่ผมเป็นพิทบูลอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะพิทบูลอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องพิทบลูอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะคือหมาที่เป็นหมาที่สายพันธุ์ที่ดุร้ายก็ประมาณนั้นยิ่งถ้า เห็นใครที่มาป้วนเปี้ยนหรือใคร ดูลักษณะแล้วที่มันไม่ถูกกระโบกตาหมานั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแปลความหมายแบบนั้นนะคะพี่น้องค่ะหมามันก็แต่เป็นหมาตัวนี้เป็นหมาที่ กัดสลัดไม่ปล่อยเอาถึงตายเลยประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะนี่คือคุณพุทธเขามีการแจ้งถ้าสมมติว่าลุงวินเนอร์กับอิมาลามเนี่ย พูดถึงในในในแชทหลุดเนี่ยนะคะพี่น้องคะถ้าพูดถึง หมายถึงเป็นตัวคุณพุทธเองคุณพุทธก็ตอบกลับอย่างสะใจเหมือนกันแหละค่ะพี่น้องคะเมื่อวานก็ได้เห็นแล้วก็อยากจะเอามาเล่าสู่ฟังในเหตุการณ์นี้ก็อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะในกรณีที่นักข่าวกับตัวเขาเองมันก็เป็นปัญหามาตั้งแต่ต้นประมาณนั้นน่ะนะคะพี่น้องขามันก็น่าจะจบได้แล้วอ่ะนะคะทางมิสเตอร์ทรายพลเองเนี่ยมันก็น่าจะจบมันก็ไม่น่าจะไปพาดพิงอะไรอย่างไรอันนี้เป็นการพูดแบบเหิมเกริมแบบกลางอีกนั่นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องเป็นราวแล้วคิดว่าถ้าทางคงจะไม่จบแล้วอีกหน่อย เราก็ยังยืนยันว่าในส่วนของในส่วนของ คุณพุทธเองแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องคะถ้ากัดแล้วจิกไม่ปล่อยเนี่ยมันก็ไม่คุ้มอ่ะนะคะพี่น้องคะเพราะว่าหนึ่งละเขาอยู่ในผู้อำนวยการข่าวเราก็ยังยืนยันอย่างนั้นและข่าวที่เป็นที่มาที่ไปอะไรผู้คนก็ให้ความนิยมชมชอบทางช่องอมรินทร์ทีวีอยู่อย่างที่เราเห็นกันแต่ในส่วนที่ทางมิสเตอร์ทรายพลทางจำเลยเองเนี่ยถ้าคิดว่าไม่สงบปากสงบคำยังกลางได้อีกเนี่ยมันไม่คุ้มนะคะพี่น้องคะอันนี้ก็อยากฝาก ไปถึงทาง ลุงวินเนอร์อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะถ้าพูดถึง กล่าวถึงที่พูดในข่าวในคลิปในแชทแกล้งหลุดในคลิปแกล้งหลุดนั่นแหละค่ะพี่น้องคะก็ก็อยากจะอยากจะ ถือว่า ติเตือนติติงติเตือนไปแล้วกันว่ามันไม่คุ้มนะคะพี่น้องคะว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงพอตัวเองยังอยู่ในคดงคดีอยู่มีปัญหากับนักข่าวมีปัญหากับช่องข่าวช่องใหญ่ช่องดังมันก็ไม่คุ้มอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็คืออยากจะหยิบยกมาเล่าเห็นแล้วเห็นคุณพูดตอบแล้วก็ถือว่าสะใจล่ะค่ะพี่น้องคะที่ตอบลุงวินเนอร์เนาะพี่น้องเนาะโอเคมีอะไรที่ ข่าวๆคืบหน้าเราจะมาพูดคุยกันขออนุญาตจบค่อยนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ